เมล็ดเป๊าะแป๊ะถ้าคุณเคยเล่นคุณไม่เด็กแล้วนะครับของเล่นวัยเด็กอีกหนึ่งอย่างครับที่แม็กเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วมีใครเคยเล่นบ้างครับนอกจากเอามาเล่นสนุกแล้วนะครับหลายคนไม่รู้นะว่าใบของเขาเนี่ยมีสรรพคุณดีมากๆครับแก้กลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นเท้าปวดเมื่อยอย่างดีเลยเดี๋ยวแม็กจะเอาไปแกล้งแม่ด้วยนะให้แม่ปิดตาแล้วก็ให้แม่กำครับดูซิว่าแม่จะตกใจไหม
ไหลย้อย อุ้ยอะไรดีๆนะ
มีใครรู้จักบ้างครับของเล่นวัยเด็กนี่เมล็ดเป๊าะแป๊ะ <laughs> เรียกอะไรตากล้องเรียกอะไร
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> คนทางบ้านเรียกอะไรกันครับคุณผู้ชมเรียกอะไรกันคอมเมนต์บอกหน่อยนี่แม็กเรียกเมล็ดเป๊าะแป๊ะนะเออเวลามันโดนน้ำอ่ะมันจะมันจะระเบิดอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูนะดูนะคือนะฮะ ดูดูดู ดูดิ จะระเบิดไหม <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้ย <laughs> นี่แหละของเล่นวัยเด็กรู้ไหมว่ามันไม่ได้มีมีแค่แบบสนุกอย่างเดียวนะรู้ไหมจริงๆเขามีประโยชน์ด้วยใครที่มีกลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นตีนนะฮะขออนุญาตพูดคำที่มันไม่สุภาพนะกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นตีนนะใบเขาครับช่วยในเรื่องลดกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นตีนด้วยได้ได้ด้วยนะเอออยากรู้ไหมว่าไปทำยังไงอยากรู้ป่ะอยากรู้ไหม
อยากรู้
อยากรู้ไหมอ่าอยากรู้เดี๋ยว ไปดูวิธีการใช้สมุนไพรตัวนี้ครับเมล็ดเป๊าะแป๊ะหรือว่าลูกต้อยติ่งครับลดกลิ่นปากกลิ่นตัวอย่างนี้เลยเดี๋ยวเอาเม็ดไปแกล้งแม่ได้ไหมหาเก็บเม็ดแก่ๆไปแกล้งแม่กันนะเออเดี๋ยวปิดตาแล้วให้แม่ถือ <laughs> ไปรอดูกันครับไปเก็บก่อนเอ๊ะมีเม็ดแก่ๆเพียบเลยอุ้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 ยล่วงน้ำเอ้ยน้องล่วงน้ำ <laughs> เออเดี๋ยวเก็บก่อนนะ ช่วยกันเก็บนะพยายามอย่าให้มันแตกนะมาเก็บครับวิธีการใช้นะครับลูกป๊อปแป๊ะหรือว่าต้อยติ่งนะครับในการดับกลิ่นตัวกลิ่นปากหรือกลิ่นเท้านะฮะก็คือเอามาต้มครับเพื่อบ้วนปากแล้วก็เอามาตำน้ำอาบหรือแช่เท้าได้ครับมาเริ่มกันเลยครับเอาใบนะล้างน้ำให้สะอาดแบบนี้ครับนี่ แล้วก็เอาลงมาตำเลยครับ ระหว่างที่ตำพางๆนะครับเอาใบมาต้มครับ เราตำเสร็จแล้วครับตักใส่เลยครับนี่ เอาไว้ใช้แก้ปวดได้ครับ น้ำที่ต้มครับนี่เดี๋ยวเราจะเอาไว้บ้วนปากนะครับดับกลิ่นปากได้โอ้ดูสีสิ เหลืองมาก โห สีเหลืองมากเลยอ่ะทุกคน น้ำที่เหลือตรงนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับเดี๋ยวรอเอาไว้แช่เท้าครับดับกลิ่นเท้าได้ ลูกเป๊าะแป๊ะที่เราชอบเรียกกันนะครับเขามีชื่อว่าต้อยติ่งครับหลายคนไม่รู้นะว่าเขามีสรรพคุณที่ดีเยี่ยมมากๆครับสรรพคุณอื่นๆเดี๋ยวแม็กแปะไว้ให้นะครับทุกคนสามารถ stop แล้วก็อ่านดูได้นะครับแม็กพูดมากไม่ได้เดี๋ยว Facebook ลบคลิปแม็กอีกนะฮะแต่เดี๋ยวแม็กจะทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม นะครับเดี๋ยวเอาไปให้แม่ลองดูนะว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าทุกคนรอชมกันนะครับ มาแล้ว <laughs> แม่มานี่เร็วหนูมีอะไรมาให้ ได้ข่าวไปขึ้นอะโวคาโดมาใช่ไหม
ใช่ใช่
เมื่อยไหมปวดเมื่อยไหม
โอ้โห ดูดิ
เป็นยังไง
บวมหมดเลยนี่
โอ้ยตีนโอ้โหปวดเมื่อยทั้งตีนทั้งเลยใช่ไหมอ่านั่งนี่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 เลยอ่าปวดเมื่อยบวม
นี่ บวม บวม นี่เห็นไหม ตีนบวมนะข้างนี้ข้างนี้กับข้างนี้ไม่สบาย
บวมด้วยนี่ปวดเมื่อยด้วยใช่ไหมอ่าแมสเมื่อกี้ไปไหน
อยู่นี่
ก่อนที่หนูจะคลายปวดเมื่อยกล้ามเนื้อให้แม่นะฮะเออแม่ไหนปิดตาก่อนปิดตาก่อนอ่าปิดตา
ครับ เอาแมสปิดเหรอ
มีอะไรเซอร์ไพรส์ให้เอาแมสปิดเลย
แมส แมสเปื้อนนะ
เออคล้องหูไปเลยคล้องหูแล้วปิดตาไปเลย อ่า ไหนขอดมแมสหน่อยดิ ไหน แมส แมสเหม็น เหม็นอ่ะวันนี้นะทั้งปวดเมื่อยทั้งมีกลิ่นตัวกลิ่นปากเดี๋ยวแม็กจัดให้ อ้าวปิดนะ นี่กี่นิ้ว
ไหน
เนี่ยกี่นิ้ว
อืม
อ่าโอเคไปดูนะอ่ะยื่นมือมายื่นมือมาอ่าทำทำมือเป็นถ้วยทำมือเป็นถ้วย ทำมือเป็นถ้วยนะอ่าทำไว้ทำไว้ทำไว้
ถ้วยอย่างนี้เหรอ
ไหน อ่าทำเป็นถ้วยอันนี้มาขอทานแล้ว
อ๋อถ้วยยังไงอ่ะ
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้อ่า อ่า อ่าหนูมีอะไรมาให้
เฮ้ยมันอะไรเนี่ยน้
อ่า อ่าถือไว้ถือไว้ถือไว้กำไว้กำไว้กำไว้
ำอุ้ยอะไรดิ
แบมือแบมือแบมือ
ดู
กำไว้กำไว้
โอ้น้ำไหลย้อยอุ้ยอะไรดินี่นะ
เฮ้ย
โอ้ย แมงแมงอะไรอ่ะ แมงคอลั่นเหรอ
อ่ะเปิดตาเปิดตา
ฮะ
อ่ะเปิดตาหนึ่งสองสาม
อุ้ย อะไรวะ
จำได้ไหมมันคืออะไร
เดี๋ยวก่อน
เคยเคยเล่นตอนเด็กๆนะเคยเล่นไหม
เออ เคย
มันคือลูกอีเป๊าะแปะ
เออ
เป๊าะแปะหรือว่าต้อยติ่งอ่า
อืม
ของเล่นในวัยเด็กครับของใครหลายๆคนเคยเล่นใช่ไหม
โห กูนึกว่ามันจะเอาทองมาให้ ได้ได้เต็มอยู่ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ
ไม่ใช่ ทองเดี๋ยวไว้เอาไว้รอบหน้า นอกจากจะเอาไปเล่นแล้วแม่รู้ไหมว่าเขามีประโยชน์มาก
เหรอ
ใบเขาเนี่ยสรรพคุณอย่างนี้เลยลดกลิ่นตัวกลิ่นปากแก้ปวดเมื่อยได้ด้วย
เหรอ
อ่าเมื่อกี้แม่อะไรนะแม่มีอ่านี่เท้าบวมใช่ไหม
ใช่
เท้าบวมนะนี่อ่า
นี่นี่บวม
ตรงมีนี่เลย
อันนี้แม่แพ้ตั้งแต่
ไหน
ไปงานหญ้าเอองาน
อ๋อ
สวนหญ้าไง
โอ้
ต้องแพ้นี่
อุ้ย บวมตึงเลยอะ
แพ้
ตึงเลยนะเนี่ยบวมเลยนะเนี่ย
อืม
นี่ฮะเออเอาลงไปเลยครับแบบนี้แล้วก็เอาน้ำที่ต้มนะของใบต้อยติ่งหรือว่าป๊อแปะนะครับ นี่แช่เท้าเลยแบบนี้ฮะแก้อาการปวดบวมได้ครับโหเท้าแม่ขาแม่บวมนะเนี่ย
เหรอ เหรอ อืม
อืมนะฮะเดี๋ยวผสมนะมันจะอุ่นๆหน่อยนะ นี่เทลงไปครับ อุ่นไหมอุ่นยังอุ่นยัง
อุ่นอุ่น
อ่านะฮะใส่ใบลงไปด้วยแล้วกันอ่านี่
โอ้อันนี้ร้อน
ครับ <laughs> ช่วยเนี่ยต้องอุ่นๆร้อนๆอย่างนี้แหละแม่แช่ครับลดอาการปวดเมื่อยลดอ่าลดอาการบวมได้ด้วยแล้วก็
เออมันเริ่มเหี่ยวแล้วเนาะ
เออยางใจเย็นสิโหเหี่ยวเลยเหรอ <laughs> แล้วก็ช่วยเอ่อดับกลิ่นเท้าได้ด้วย อ่า
ข่าวอะไรแม่ไม่ได้ข่าวอะไรสักหน่อย
ดับกลิ่นเท้า
อ๋อ
เออใครแบบเท้าเหม็นๆนะแช่แบบนี้ได้ด้วยฮะ
อุ้ยเท้าฉันหอมค่ะฉันไม่ได้เหม็น
<laughs> แล้วก็นี่ครับอ่าใบเขาต้มน้ำนะแม่นะอ่าอันนี้อันนี้แม่เอาเออแช่นี้ได้เลยอ่ะนี่ครับน้ำต้มใบนะฮะกลั้วปากช่วยดับกลิ่นปากได้ด้วย
เหรอ
อ่ากลั้วปากได้เลยอันนี้ร้อนหน่อยนะ อืมอืม
<laughs>
อืม อ่า ไม่ร้อนมากกำลังดี
อืม
นั่นแหละกลั้วปากไปเลยอย่างนั้นแหละเห็นไหมอ่ะดมดม เป็นไง <laughs> อ่ะกลืนเลยเหรอ
ก็เอาคืนไปแล้ว <laughs> คืนไปแล้วลืม
เขากลัวปากพอ
อ๋อเหรอเอาใหม่เนาะ
เอาแล้วแต่นะฮะนี่นอกจากนั้นนะครับนี่ใบเขานะใครที่มีอาการปวดเมื่อยนะฮะเอามาตำแบบนี้ครับแล้วก็พอกบริเวณที่ปวดเมื่อยครับนี่เอามาถูอย่างนี้ได้เลย
เออมันยุบแล้วเนาะ
เออเห็นไหมมันดีขึ้นนะนะฮะแต่ต้องทำแบบบ่อยๆแล้วก็เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับสมุนไพรพื้นบ้านเรานอกจากจะเล่นได้แล้วก็เอามาเห็นไหมดูแลดูแล
เออจริงเนาะ เหรอ อืม
ดูแลสุขภาพได้ด้วยครับหรือกินตัวใช่ไหมใครมีกลิ่นตัวกลิ่นเต่าอย่างนี้ไปเลยดู
ใช่
นี่ฮะไป <laughs> นี่ครับพอกไปเลยฮะเออพอกนี้พอกนี้นี่ ลดกลิ่นตัวกลิ่นเต่าได้ด้วยไหน <laughs> นี่ครับอ่ะพอกได้นะแบบนี้ครับลด
อุ้ยมันยุบจริงนะเนี่ย
ลดอาการปวดเมื่อยครับลดอาการบวมได้ด้วยนะนี่
เออยุบจริงๆนะเนี่ย
ของดีๆคู่พื้นบ้านเราครับอ่าเป็นไงชอบไหม
ชอบ
ชอบเนาะบ้วนปากได้ครับเล่นเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เอามาทำเป็นสมุนไพรแบบนี้ก็ดีครับใครที่ชอบคลิปของแม็กกับแม่นะแล้วอยากให้หาสมุนไพรอะไรที่ดีต่อทุกคนอีกอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคร
เออ คนใช่ กดแชร์ ชอับแม่ชอบแม่
บ
ชอบแม่
<laughs> ไหนลองดมที่หายังหอมยัง
อุ้ย
เป็นไงหอมหอมแล้วเหรอไหนดมดิ
หอมหอม หอม
หอมไหม กินกินนี่กินปลาร้า <laughs> อันนี้กินปลาร้า